เฮ้ย ไม่มี x เลขยกกำลัง ต้องยกกำลังอะไรถึงจะได้หนึ่ง สมบัติข้อหนึ่งตอนเรียนม หนึ่งตอนเรียนเลขยกกำลัง เออทำยังไงให้สามส่วนสองยกกำลังอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วเท่ากันหนึ่งอะไรสักอย่างนั่นคือเลข ไม่ใช่ สามส่วนสองยกกำลังสองส่วนสามความหมายของเขาก็คือ สามส่วนสองคูณสามส่วนสองถูกป่ะนี่คือยกกำลังสอง ถอดรากที่สามถูกไหมนี่คือเศษส่วน ซึ่งมันไม่เท่ากันหนึ่ง เก็ตไหมเก็ตไหม เออเนี่ยไม่เท่ากันหนึ่ง ต้องเป็นสามส่วนสองยกกำลังอะไรครับถึงเท่ากันหนึ่งเด็กมหนึ่งรู้ฮะสิ่งนี้ ตอนเราเรียนมหนึ่งอ่ะเขาสอนเราแล้ว เป็นสมบัติหนึ่งอ่ะเหมือนการคูณอย่างเงี้ย คูณด้วยอะไรได้ตัวเองอะไรเงี้ย คูณด้วยอะไรได้ศูนย์อะไรเงี้ย เพราะนั้นไอ้นี่ต้องยกกำลังอะไรถึงได้หนึ่ง x กำลัง อะไรเท่ากับหนึ่ง อะไรสี่เหลี่ยมคือ เลขยกกำลังคืออะไรเลขยกกำลังคือคูณกันเท่านั้นตัว ถูกปะ ก็ไม่ไม่ต้องคูณเลยสักตัวจะมีค่าเป็นหนึ่งไงเพราะนั้น x ยกกำลัง x ยกกำลังหนึ่งคือคูณกันหนึ่งตัว x คูณกันหนึ่งตัวก็เท่ากับ x สิไม่ไม่เท่ากันหนึ่ง สองกำลังหนึ่งเท่ากับสองเพราะคูณกันหนึ่งตัว สองกำลังสองเท่ากับสี่ก็คือสองคูณสองตัว ถูกไหม ต้องสองยกกำลังอะไรถึงเป็น ถึงเป็นหนึ่งฮะ อ่ะใจเย็นสองกำลังศูนย์สองกำลังลบหนึ่ง สองกำลังลบสองอ่ะมันมีค่าเท่าไหร่ สองกำลังศูนย์มีค่าเป็น ศูนย์เหรอ เฮ้ยสองอยู่นี่ มั่วมากเลย เอาไม่ไม่เป็นไรข้ามไปสองกำลังลบหนึ่งมีค่าเท่าไหร่ สองกำลังลบหนึ่งมีค่าเท่าไหร่ อยู่ตรงนี้ ลบสองเหรอ แน่ใจเหรอว่าเรียนเรียนกับเราเนี่ย <laughs> สองยกกำลังลบสองมีค่าเท่าไหร่ สองยกกำลังลบสองมีค่าเท่าไหร่ ฮะ สี่เอาตกลงจะเอาติดลบไหมยกกำลังลบสอง เดี๋ยวนะสองกำลังสองมีค่าเป็นสี่นะแต่ว่าสองยกกำลังลบสองมีค่าเป็นสี่เหรอ นาย อ่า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 หนึ่งส่วนสองเริ่มเข้าเขาแล้วเว้ยเออไม่ใช่ลบสองนะหนึ่งส่วนสองนะ อ่าดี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 สมองเริ่มกลับมาแล้วอ่ะสองยกกำลังลบสองมีค่าเท่าไหร่ เก่งมากอ่ะอ่ะเริ่มเริ่มมาแล้วงั้นตอบพี่ได้ยังชัดๆเลยสองกำลังศูนย์มีค่าเท่ากับ เก่งมากถูกต้องแล้วเมื่อกี้น้องมึนอะไรฮะ <laughs> เออสิ่งเหล่านี้เรียนมาแล้วถูกว่า เรียนมาแล้วอย่าลืม คณิตศาสตร์ลืมไม่ได้มันใช้ต่อเนื่อง นะครับ เรียนมาแล้วแล้วแล้วจริงๆทบทวนมาแล้วด้วยในครั้งที่ครูเขาให้ทำโจทย์เลขยกกำลังอ่ะมันมีถูกไหม อ่ะไหนๆก็พูดแล้วอ่ะ เอ่อสองยกกำลังเศษหนึ่งส่วนสองมีค่าเท่าไหร่ ยกกำลังเศษส่วน ไม่ได้เอาเป็นเศษส่วน <laughs> ต้องการสองกี่ตัวถึงจะถอดรูทได้ถึงจะออกรูทได้ เออ <laughs> ต้องให้ใบขนาดนี้ สองยกกำลังลบหนึ่งส่วนสองมีค่าเท่าไหร่ ไม่ใช่ <laughs> เดี๋ยวเอาใหม่ ใช่ว่ะใช่น้องใช่ว่ะโอเคโอเคอ่ะ เศษหนึ่งส่วนรูทสองถูกไหม ซึ่งก็คือรูทสองส่วนสองถูกไหม เออใช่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 โอเคโอเคโอเค เอ่อ สองยกกำลังสามส่วนสองมีค่าเท่าไหร่อ่ะ สี่ จริงเหรอ สี่เฉยๆหรือว่าสี่อะไร สี่เฉยๆหรือสี่อะไร อ่ะอ้าวได้เท่าไหร่สี่รูทสองใช่ไหม เพราะว่าสองยกกำลังสามส่วนสองน้องสามารถแยกได้เป็นสองยกกำลังหนึ่ง บวกหนึ่งส่วนสอง ไม่ใช่สี่รูทสองด้วยพี่ผิดก็เป็นสองรูทสอง สองกำลังหนึ่งก็คือสองหนึ่งส่วนสองก็คือรูทสองคูณกันนะครับ หรือน้องอาจจะบอกว่ามันคือ สองยกกำลังสามแล้วก็ถอดราก อย่างนี้ ซึ่งสองสองกำลังสามมันถอดรากได้สองตัว ก็คือสองรูทสองเหมือนกันมีความหมายเดียวกันเห็นปะ โอเคไหม เออ ตามนั้น เพราะนั้นตรงนี้บอกพี่ชัดๆเลยย้อนกลับมา สามส่วนสองยกกำลังอะไรครับถึงมีค่าเป็นหนึ่ง เก่งมาก ดีมาก จบ แล้วไงต่อ พี่ก็จับรวบเลยถูกป่ะ พี่ก็จับรวบเลยเลขฐานเหมือนกันเลขชี้กำลังบวกลบกันได้เพราะนั้นข้างซ้ายของพี่เป็นอะไร ลบสอง บวก เก่งมากเท่ากับ x ลบสามอะไรน้องเท่ากับศูนย์ก่อนดิ ถูกปะ เออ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 ใจเย็นๆเอาเอาทีละเรื่อง <laughs> เอาบรรทัดแรกก่อนอ่ะโอเคบรรทัดที่สองไง เอ่อมันจะเหลือ x เดียวใช่ไหมแล้วสามย้ายไป x ก็เลยเท่ากับสามจบไหม จบเร็ว ทันไหมนี่ข้อที่หนึ่ง อ่ะจบไป